คือไม่ไอ้กรณีหนีนั่นอันนี้ตั้งใจหนีจริงๆอยู่แล้วเขาหนีอยู่แล้วคือพอเขาหนีไปเขาก็ไปตั้งหลักเพื่อที่จะเช็คสถานการณ์ภายในประเทศไง
เออ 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 อ๋อ คุณมาริกากำลังคิดว่าคืนวันที่4ที่คุณทักษิณบินออกไป
ใช่
คืออันนั้นหนี
ถึงดูไบอันนั้นคิด
อันนั้นน่ะไอ้ดู
อันนั้นหนี
ว่าจะไปจริงๆแล้วก็คิดว่าเขาเปลี่ยนใจเหรอเรียก
ไบอ่ะเป้าหมายที่ต้องใจ
เขาเปลี่ยนใจ
ว่าคิดใหม่ระหว่างนั้นเหรอ
คือพอไปแล้วตั้งหลักไอ้ที่บินไปครั้งอันนั้นอ่ะหนีแน่นอนคือหนีอยู่แล้วเพียงแต่อีที่กลับมาเนี่ยแสดงว่าระหว่างที่ไปแล้วอยู่ที่นั่นก็
อ๋อ
มีการคุยกัน
ต้องเช็คคุยกันอะไรกัน
มันเกิดเหตุการณ์นี้ไงใช่ไหมคุณติ่ง
มันมีสองอย่าง
เกิดเหตุการณ์อะไรคะ
เห็นไหมคุณหญิงพจมานนะครับพรรคตัวเองแพ้นายกให้กับอนุทินแต่คุณหญิงพจมานส่งดอกไม้
ส่ง
ส่งดอกไม้แสดงความยินดีให้คุณอนุทิน
ยินดี อันนี้ก็ประหลาดใช่ไหมครับ
คุณเศรษฐาก็ส่งดอกไม้
เศรษฐาอีก แพทองธารก็บอกอีกว่าพออนุทินชนะตัวเองส่งข้อความยินดีด้วยเป็นคนแรกแล้วมันมีเรื่องของเขากระโดงซึ่งผมต้องย้ำนะครับว่าเพื่อไทยไม่ทำอะไรเลยนะครับ
อาจารย์
ภูมิธรรมไม่แตะเรื่องเขากระโดงเลยมันมีการแอบแตะมือกันมาตลอดอยู่แล้ว
คำพูดของอาจารย์ศิโรตม์เนี่ยแปลความได้ว่า ระมัดระวังเขาจะนะคะซูเอียกันซูเอียกันระมัดระวังกรณีนี้
ใช่ เดี๋ยว เขาจะกลับมาจับมือกันแน่นอนในวันใดวันหนึ่ง